สวัสดีค่ะ วันนี้ AJ Boon Family จะพาทุกคนมาทำปลาดุกฟู ผัดพริกแกงนะคะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีปลาดุกย่างค่ะ น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ ผงปรุงรส พริกแกง พริกแดง ใบมะกรูดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเอาเนื้อปลา เอาปลาของเรามาแกะเอาแต่เนื้อนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะ เราไม่เอาหนังนะคะ เราก็จะมาแกะ ดึงก้างตรงนี้ออกนะคะ แล้วก็ หนังของมันเราไม่เอานะคะ ค่ะ เราก็จะเอาแต่เนื้อปลานะคะ แบบนี้นะคะ เราดูก้างด้วยนะคะ เราก็แกะไปจนเสร็จนะคะ ค่ะ ปลาดุกของเราได้แกะเนื้อเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำปลาดุกของเรานะคะ ที่เรายียีนะคะ เราจะนำปลาดุกของเราไปทอดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราติดเตาเลยนะคะ แล้วก็เราจะเอาน้ำมันมาใส่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรารอให้น้ำมันมันร้อนนะคะ มันเดือดแล้วเราจะเอาปลามาลงทอดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรานำปลาดุกของเราลงไปทอดเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราทอดเรารอให้ปลาดุกของเราเหลืองนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักขึ้นนะคะ เพื่อที่เราจะนำไปผัดพริกแกงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มผัดกันเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะผัดพริกแกงของเราก่อนนะคะ ค่ะ เราก็จะเอาน้ำตาลทรายลงไปค่ะ เอ้ย น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ น้ำตาลนะคะ ผงปรุงรสนะคะ เราจะผัดให้ส่วนผสมเข้ากันก่อนนะคะ ค่ะ เราผัดเครื่องปรุงเข้าดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำ เอ่อ ปลาดุกที่เราทอดไว้นะคะ ปลาดุกฟูของเราลงไปผัดเลยค่ะ ตามด้วยใบมะกรูดนะคะ ปลาดุกผัดพริกขิงของเราหรือว่าปลาดุกผัดพริกแกงของเราเสร็จลงเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ ค่ะปลาดุกฟูผัดพริกขิงหรือว่าปลาดุกฟูผัดพริกแกงของเราได้เสร็จแล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาโรยด้วยพริกอ่าพริกชี้ฟ้าแดงของเรานะคะ แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดทอดของเราค่ะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะน่าทานไหมคะเดี๋ยวเรามาลองชิมดูนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากๆเลยค่ะ อืม อร่อยค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะเยี่ยมค่ะ ลองทำทานดูนะคะทำง่ายๆอ่ากับ AJ Boon Family นะคะ ค่ะเป็นอันเสร็จแล้วนะคะ ผัดปลาดุกฟูผัดพริกขิงของเรานะคะหรือว่าผัดปลาดุกฟูผัดพริกแกงของเราได้เสร็จแล้วนะคะเราได้ชิมแล้วนะคะก็อร่อยนะคะใช้ได้นะคะทำติดบ้านติดครัวเอาไว้นะคะเวลาหิวเราก็จะได้นำออกมากินได้เลยนะคะ ค่ะ ระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คนนะคะแต่ว่ารักแท้อาจจะแพ้โควิดก็ได้นะคะถ้าชอบอคลิปวิดีโอคลิปนี้ของ AJ Boon Family ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ AJ Boon Family หน่อยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ AJ Boon Family ทำคลิปต่อๆไปค่ะ Thank you for watching my video. If you like and happy, please subscribe. Thank you. See you for next video. Bye.